<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ ฝนตกครับหน้างานเละมากเลย ไปไป <laughs> ดูสมอ <laughs> ไอ้น้ำเนี่ย น้ำเนี่ย <laughs> เฮียเฮีย เจ็บ โอ้ย
เอาลงไป
เอามันมาสิ
โลกเปลดินมากเลยดิ
ซื้อย่างไรหม่องอีไปสู้ก็เหยียบกู้มันน้ำมีตี
เอออย่าดิอย่าดิ
ไปไปไป
โอ้
เรียบร้อย
ย
ไปค่อยไหล
โอ้ย ตาย
ไปค่อยไหลจี้
มันเตะลงทางห้างหมดแล้วมันเหยียบทางเนาะ
เออ เออฮัลโหล มึงมาใส่เรากูติดเลยนี่ ปากทางเขา บัวทางเขามา เอาดินนี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ยมึงมาทางกูบ่
อย่าถอยหมอถอย
เดี๋ยวเรามาตามถ่ายแล้ว
เออ <laughs> เรียบร้อย อีสมอง ไปครับพอ โอ้ ติดแล้ว คันนี้ก็ติดอีกแล้ว อีสมอ ออกไป ช่วยทีละคันครับ ไปครับคันนี้ก็ติดครับ คันนู้นก็ติด โอ้ไปควายแล้วตี้คันนั้น ยูบยูบยูบติดตึกเลย แล่นได้บ่แนวนี่
ได้พวกกันเที่ยงเลยเนี่ย
ไปขั้นผุนต่อ
แม่ซ้ำนี่มันพูดถูกกว่านี่ไปตักก็หุ่นไปยืนเบี้ยงทางปลามันใส่บางหันก่อน
ไปดูช็อตเด็ดเดี๋ยวขั้นบุญมีขั้นต่ำดัก มีมาชนตูดครับ โอ้โห ดึงถอยหลังอย่างเดียว โซ่อยู่ใส่พอ ต้องดึงถอยหลังเด้อ
ฮะ
ดึงถอยจึงออกได้
เออ
เอาดึงหน้าไปเย็นคือว่าดึงถอยมันยังสีออกได้ คือว่าดึงถอยเอา
ถอยดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย
ดึงออกไปหุ่นไหม
ดึงก็ดีเลยจอดผมได้รถ
โอเค
โอ้ของเอารถเขาเดี๋ยวทาง
เอาควางเอาเด้อถือกันชนได้นี่
เอาไปนี่ผมว่าเดี๋ยวไม่ให้ก่อนรับ
ของจังไหนนี่
หลังนี่ยังก็ใช้ดันกันดันกันไปเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะ ได้ถึงไม่ได้วันนั้นเนี่ย
ก็เรียบร้อยแล้ว
72 72
มาคอยหลายเนี่ยนั่นแหละ เอา
ว่าใช่ไงพอมันอย่างพออยู่ในบ้าน3 4 ขวด โอ้พอครับพอแดนพอตะวันบอกพอใช่ไงพอ วันเขาบอกไม่สะดวก เจ็บการจับตัวนี่ลูกก็ นี่นะที่ผมแค่นะ
ไปพ่อ
ได้เลย
ไป2 2 2พอไปกินหนึ่งรถ ลากไปเลยลากไปเลย <laughs> เบียดคู่มันเอา
คือบ่แล่นกันได้ถึง รถไถรูปเนี่ยก็แล่นนี่
เหลือคันหนึ่งครับ
แล่นขึ้นบ้ามากกว่าเนี่ย โอ้ย ว่ารถไถรูปเนี่ยก็แบบ
<laughs> ติดลมครับติดลม ไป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  ไป เพิ่งถ่ายคือหอนเหรอ ไปครับอีกคันหนึ่ง <laughs> แต่ละขั้นแหม ครับ ฮะ ได้ แล่นทั้งคู่มั่นได้บ่
ฮะ
แล่นคู่มั่นเลยได้บ่
เดี๋ยวกูมันยังไงยันนี่
นี่ปั๊บจักหน่อยมองนี่
บ่แหงลม เอาดินเปี้ยวรถดำมาใส่ดินไม่ได้นี่
<laughs>
เอาขั้นใส่กันเลย ดำมาใส่ดินดำ
ไปครับไปใส่ดินก่อนดีกว่า เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ